สวัสดีครับ Aoo Run ครับ มารีวิวครับ งาน Thailand Ultra Running Championship ครั้งที่หนึ่งที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยครับ สาเหตุที่มาทำเป็นคลิปพูดเอาเนี่ย เพราะว่าผมคิดว่า พูดเอาเนี่ยมัน soft มันตรงความอารมณ์ที่เราอยากสื่อสารมากกว่าเขียนครับ เขียนเดี๋ยวฟังดูแรงครับ เดี๋ยวหาว่าตำหนิกัน จริงๆไม่ใช่ตำหนิ ไม่ได้เรื่องตำหนิ เป็นเพียงแต่ว่าการเห็นข้อ ข้อปรับปรุงบางอย่างแล้วก็บอกกันดีๆตรงๆ เพื่อว่า เพื่อว่าให้ได้รับการพัฒนาปรับปรุง ซึ่งผมกับ ผมกับพี่แซมนะขออนุญาตเอ่ยชื่อกับผู้จัดเนี่ยก็รู้จักกันดีพี่แซมก็ให้ความเอ็นดูแล้วก็ให้เกียรติผมมากๆนะครับ เอ่อแล้วก็ผมก็เห็นความตั้งใจมากๆ เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นการเอาข้ออะไรที่เราเห็นว่าควรปรับปรุงมาบอกกันนะครับ มีทั้งข้อปรับปรุงและข้อชื่นชมครับผมเอาล่ะ ข้อหนึ่งครับ ระยะเกิน อันนี้ทุกคนพูดตรงกันหมดครับ เกินอย่างน้อยสองโล ผมเกินไปสี่ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าแต่ละจุดมันห่างกันนะเอาอย่างแรกคือ ฟู้ดโซน โซนอาหาร กว่าจะเข้าถึงนะ ก็ทุกคนคงรู้ว่ามันต้องเดินเข้าไปอ้อม คือผมคิดว่าเข้าใจว่า ผู้จัด ใช้พื้นที่ให้สมประโยชน์มากๆ อันนี้เข้าใจเห็นเลยครับ เป็นผมผมก็จะนึกแบบนี้อย่างแรก สนามตรงนี้เราจะใช้พื้นที่นี้ให้เต็ม แต่ว่าที่มันตามมามันคือระยะเกิน แต่จริงๆแล้วระยะเกินก็ไม่ได้เรื่องเสียหายเลวร้ายนะครับ เรามีระยะ scoreboard เรามีระยะนาฬิกา เราก็รู้ fact กันอยู่แล้วว่าเราวิ่งเท่าไหร่ เราเดินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆก็ไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรแค่นั้นแหละ นอกจากคนซีเรียสเรื่องตัวเลขจริงจังอะไรเงี้ยนะครับ food zone พูดถึง food zone นอกจากไกลไกลไปหน่อย <laughs> ไม่เท่าไหร่ อาหารหมด ไอ้ที่เนี่ยไอ้สามมื้ออะไรผมไม่ได้ใช้ไม่ได้กินเลยไม่รู้มีอะไรบ้าง ไปเอาตอนหลังเที่ยงคืนจะไปเอามาม่าก็บอกว่าน้ำร้อนหมด <laughs> น้ำร้อนหมด อันนี้ไม่น่าเลยนะครับ มาม่ามันน่าจะมีได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง น่าจะแบบ ได้ตลอดอะไรเงี้ย น้องคนทำก็ใจดีมากก็แบบ willing ที่จะจะนำเหนอนักวิ่งมา ก็อยากกินนะครับ น้ำร้อนหมดนะครับ แต่ว่าพออาหารมาก็เหมือนแบบแจกคูปองให้เข้าไปเอาใช่ไหม อันนี้ก็ก็ได้เลยอะไรอย่างนี้ก็โอเคครับ เนาะ ข้อสองครับ <laughs> อันนี้ เออต้องขอบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นจากเห็นมุมมองส่วนตัวนะครับ ผิดถูกอาจจะไม่ไม่ได้รู้ลึกเหมือนพี่แซมผู้จัด อันนี้ต้องขออภัยพี่แซมผู้จัดผมเห็นความเหน็ดเหนื่อยมากๆ และผู้จัดเห็นมากๆครับว่าคิดแล้วคิดอีกอะไรเงี้ยนะครับอ่ะข้อสองครับวีเลย์ครับวีเลย์หรือวิ่งผลัด วิ่งยากไปครับ โดยเฉพาะตอนเช้าคนเยอะร่วมกับนักวิ่งเกือบทุกระยะ และยังเจอประชาชนอีกครับ และรีเลย์นี่วิ่งกันเร็วมากครับ มันจะเกิดความอันตรายนะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีไม่ควรมีนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องหาหาที่ทางหาเวลาเวลาวิ่งใหม่อะไรไม่แน่ใจนะครับ คือคือคนวิ่งเองเขาก็วิ่งยากด้วยแหละ แล้วก็พอเร็วแล้วมันก็จะแบบเดี๋ยวเกิดความเสี่ยงอันตรายอะไรกันเงี้ยนะครับ ข้อสามครับ ที่อาบน้ำเข้าไม่ถึงครับ ผมมารู้ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ริมบึงอะรู้ แต่ว่ามันดันมีเต็นท์มาบังเนาะแล้วก็ฉากมันก็เล็กอะไรเงี้ย ที่สำคัญพอจะไปอาบครับ ตอนเที่ยงน้ำไม่ไหลครับ อันนี้จบข่าวเลยครับ ยอมกลับบ้านเหม็นๆก็ได้ครับ คือถ้ามันเข้าถึงง่ายนะครับ เราจะอาบบ่อยครับ ตอนผมง่วงทุกทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยผมอยากไปอาบน้ำเลยครับ อาบน้ำได้แล้วผมจะนอนครับ เราก็จะตื่นมาวิ่งใหม่อะไรเงี้ยทีนี้พอมันอาบไม่ได้ก็เลยต้องแบบทนทนไปอะไรเงี้ย ถ้ามันเข้าถึงง่ายเออแบบแม่งรวมอยู่ในห้องน้ำไปด้วยเลยก็จะดีมากอะไรเงี้ยครับ แต่ก็เข้าใจว่าห้องน้ำสวนรถไฟยังยังไม่มีที่อาบอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะสุดท้ายครับสุดท้ายทำเลการตั้งเต็นท์อันนี้อาจจะแบบมีความเหลื่อมล้ำกันไปหน่อยนะครับ อยากให้ปรับตามสภาพหน้างานครับ เข้าใจว่าฝนตกทำอะไรไม่ได้เนาะแต่ถ้าฝนตกน้ำแฉะจุดนั้นก็ <laughs> ย้ายก็ได้ครับ รู้สึกอันนี้อาจจะแบบคนเดียวนะ มีเต็นท์ผมกับเต็นท์อีกข้างๆอะแฉะครับ ลุยโคลนเป็นเป็นวูดสต็อกเลยครับ เป็นงาน trail เลยครับ ในขณะที่บางตรงบางที่แห้งสนิท บางที่อยู่บนเนินชัยภูมิอย่างดีอะไรเงี้ยครับ ผมก็เข้าใจนะครับว่าเต็นท์มันมันต้องปักก่อนฝนตกรู้ครับ แต่ว่าแต่ว่า <laughs> ก็อยากอยากฝากครับ อยากฝากว่าว่าทำยังไงให้ได้บ้างให้มันแบบ เออ มันเท่าเทียมอะอะไรงั้นแหละนะนอกจากเรื่องน้ำแห้งก็ของผมนี่ก็โหอยู่ในป่าครับ <laughs> ต้นมงต้นไม้นี่บังกันเต็มที่เลยครับ เอาล่ะ แค่นี้เองครับ จุดที่เห็นว่าควรอยากให้ปรับปรุงที่เหลือครับ ที่เหลือเป็นข้อดีข้อชื่นชมครับ อะไรมั้งครับ เส้นทางระยะวิ่งง่ายครับ เอื้อต่อนักวิ่ง โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ อย่างผมหรือคนคุ้นเคยสวนรถไฟอย่างนี้โอเคอยู่แล้ว แต่ว่ามือใหม่อยากจะมา ultra แรกหรือใคร ultra อยู่แต่แค่ไม่เคยมาสวนนี้ อย่างเงี้ยวิ่งง่ายครับ เส้นทางดีปลอดภัยจำง่ายรอบละสี่โลกับรอบละห้าโลเนี่ยเอื้อครับ ผมบอกว่าเอื้อต่อการการ finish อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ป้ายชัดเจนการจัดการชัดเจนนะครับ สีสันจัดเต็มครับ สร้างบรรยากาศฉ่ำๆเลยครับ อันนี้เห็นผมเห็นความพัฒนาของของอันนี้มาสามปีแล้วครับ จากมีเท่านี้ก็มีเท่านี้ก็มีเท่านี้ แบบโอ้โหป้ายเป้ยซุ้มซึ้มมามาหมด คือทั้งหมดก็เพื่อเอาใจพูดง่ายๆเอาใจนักวิ่งอะครับ คือผู้จัดก็อยากให้ตรงนี้เป็น มัน emotional emotional มันเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญที่เอื้อต่อการวิ่งนะครับนะครับอ่ะหมอพยาบาลถึงพร้อมครับ นี่ดีมากกายภาพถึงพร้อมครับ น้ำเกลือแร่เจลถึงพร้อมครับ ที่อาจจะถึงไม่พร้อมคืออาหารแค่นั้นครับ ข้อปรับปรุงที่ว่ามาตอนต้นนะครับ เป็นอะไรที่แก้ไขได้ไม่คอขาดบาดตายเลยครับ เทียบไม่ได้กับไอ้ท่อนหลังนี่นะครับ ที่มันเป็นการได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากผู้จัดอย่างจริงใจครับ เห็นถึงความตั้งใจจริงนะครับ อยากมอบสิ่งดีๆให้นักวิ่งและวงการวิ่งด้วยครับ โดยแท้เลยครับ อันนี้ไม่ใช่แค่กลุ่มนักวิ่งอัลตร้าแต่ผมสัมผัสได้ว่า ความตั้งใจที่พี่แซมหรือผู้จัดมีเนี่ยมันใหญ่กว่านั้นครับ มันต่อวงการวิ่งทั้งวงการครับ สุดท้ายผมมั่นใจว่างานนี้จะเป็นงาน A-list ของนักวิ่งอัลตร้า ไม่เฉพาะแค่ในประเทศนี้แต่จากต่างประเทศด้วยครับ จะแค่ภาคพื้นเอเชียหรือระดับโลกก็ไม่รู้แต่ผมมั่นใจว่าเป็นไปได้อย่างดีครับ และผมบอกแล้วครับ ผมบอกก่อนงานนี้จะเกิดแล้วครับ ว่างานนี้มีข้อดียังไงบ้าง แต่มีบางคนพลาด <laughs> มีบางคนบอกว่าพลาดไม่มาก็ปีหน้าอย่าพลาดแล้วกันครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ